ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกว่ากบยางมาแล้ว ตามที่น้าๆเพื่อนๆพี่ๆได้ถามกันเข้ามาว่าทำไม lungyai ไม่ทำกบยางออกมาบ้าง ตอนนี้ก็มีออกมาให้จับจองกันแล้วนะครับ ก็จะมีด้วยกันสามทรง ทรงนี้ก็จะเป็น สามเซนครึ่ง ขนาดสามเซนครึ่ง สามจุดห้า เซนนั่นเอง แล้วก็อีกทรงก็จะเป็นแบบนี้ ขนาดสี่เซน ก็รูปลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนื้อยางเด้ง เด้งมาก แล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ สี่เซนเหมือนกัน ก็จะมีท้ายก็จะเป็นใบสปรินต์หมดเลยนะครับ ครับ เพราะว่าเป็นใบที่โบกน้ำได้เสียงค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ เนื้อยางก็มีความหนา แล้วก็เด้งตอบรับกับปลากัดได้ดีครับ ก็รูปลักษณ์บรรจุภัณฑ์ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ ภายใต้แบรนด์ lungyai ก็หาซื้อกันได้แล้วเร็วๆนี้ มีทุกร้านแน่ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของกบลุงใหญ่อยู่ ก็จัดให้แล้วนะครับ กบยาง ราคาอยู่ที่ร้อยต้นๆ ไม่แพง ลองหาดูได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ